สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนวงในเผยเบื้องลึกออย ธนาส่อแววรักร้าวเมียรักเธอรวรีหลังแต่งงานได้8 ปีดูเหมือนว่าระยะหลังความสัมพันธ์ของออย ธนาและภรรยาเธอรวรีไม่ค่อยดีนักเนื่องจากไม่เห็นทั้งคู่โพสต์ภาพคู่กันมานานหลายเดือนแล้วมีเพียงการโพสต์รูปภาพของลูกสาวน้องรีนาเท่านั้นและไม่เพียงเท่านั้นเพราะระยะหลังทางด้านของออย ธนามักจะออกมาโพสต์ข้อความเศร้าๆถึงชีวิตคู่อยู่บ่อยครั้งพี่ทูชายที่ฝันหาชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แต่ความจริงชีวิตมันไม่ได้ง่ายหรือตัวอย่างถัดมาเช่นยิ้มยิ้มกันไปแม้จะไม่มีอะไรดียิ้มยิ้มกันไปแม้จะทำไปแล้วไม่เคยเห็นว่าดียิ้มยิ้มกันไปแม้จะมีไม่เท่าใครมียิ้มยิ้มกันไปแม้ชีวิตจะต้องผ่านไปอีกกี่ปีแฮชแท็กมีสุขเท่าที่จะไขว่คว้าได้แฮชแท็กจะได้ไม่เหนื่อยแฮชแท็กอย่าถามหาสิ่งใดถ้าคุณไม่เคยให้ใครแฮชแท็กเมื่อการเดินทางมาพอสมควรมันทำให้เราได้รู้แฮชแท็กตอนจบในนิยายคงมีแค่เจ้าชายที่สมหวังซึ่งล่าสุดจากแหล่งข่าววงในได้เผยว่าออย ธนามีปัญหากับเธอรวรีจริงซึ่งเป็นเรื่องการใช้ชีวิตที่ไม่ตรงกันและทัศนคติที่ไม่ตรงกันมานานแล้วปรับกันมาตลอดแต่ยังไม่ใช้คำว่าเลิกซึ่งอย่างไรก็ตามคงต้องรอฟังจากปากของออย ธนาและเธอรวรีอีกครั้งขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ